ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมอยู่กันในช่อง RUN ZEEDZAD นะผม ท่านผู้ชมก็จะอาจจะรู้กันดีว่าวันนี้ผมจะมาเล่นอะไร ดูชื่อก็น่าจะรู้แล้วนะ เราจะมาแกล้งคนในเอซ่ากัน ไปเล่นกันเลย อันนี้ผมเพิ่งโหลดมาใหม่ๆสดๆเลยนะครับผม Facebook โอเค อ๋อ โอเคนะผม ต่อไปก็อนุญาตเลยนะผม อนุญาต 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 อนุญาตหมดเลย โอเค มาเรามาเริ่มที่คนแรกกันเลย สวัสดีครับผม กดติดตามผมด้วยนะครับอ้าวเอาปิดแล้ว โอ้คนนี้แน่นอนโอ้ โอ้คำหยาบมาเพียบเลยนะผม สวัสดีครับผม ไปกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ทำไมผมไม่เห็นคนเลยล่ะ วิญญาณหรือเปล่า โอเค ไปเถอะ โอเค นี่นะผมคนไทย เราเจอแต่คนไทย สวัสดีครับผม อยู่ไหนครับเนี่ย อยู่ตรงไหนครับผม อยู่ไหน ไปกดติดตามผมด้วยนะครับ ในช่อง RUN ZEEDZAD นะผม โอเค ผมบอกเราไปแล้ว โอ้ อันนี้ใครครับเนี่ย โอ้เราไม่เอา อันนี้ไม่ใช่ อ่ะเรามาตาปากกัน ไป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 หนีหนี นี่คนไทย ไม่เจอเลย สวัสดี Hi บ๊ายบาย ผมว่าถ้าผมไม่ใส่หูฟังผม มันคงจะไม่มีใคร รู้ว่าผมเป็นคนดังนะผม โอเคเดี๋ยวเราใส่หูฟังกัน ใส่หูฟังแป๊บ เอาหูฟังก่อนนะ อย่าเพิ่งหนีผม ผมกลายเป็นยูทูบเบอร์แป๊บหนึ่ง ไม่เก่ง Free Fire ครับผม ตอนนี้ผมใส่หูฟังแล้ว สวัสดีครับผม ผมจะใส่แค่อันนึง โอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับผม โอเค ตอนนี้ผมใส่หูฟังเรียบร้อยสวัสดีครับผม ไฮ กินเหล้ามาใช่ไหมอ่ะ เขาหายไปแล้วนะ สวัสดีครับผม เห็นแต่หัวไม่เห็นหน้าเลยขอดูหน้าหน่อยครับผม เปล่าครับผมไม่ได้เล่นเกมครับ ยูทูบเบอร์ครับยูทูบเบอร์ โอ้ สวัสดีครับผมนี่มันอะไรกันทำไมมันดำมืดอ่ะ เอาไปแล้ว สวัสดี ใครครับเนี่ย เห็นแต่อะไรดำๆไม่รู้ สวัสดีครับผม น้องรู้เปล่าว่าน้องเจอคนดังอ่ะ เนี่ย RUN ZEEDZAD นะเนี่ย RUN ZEEDZAD นะเนี่ยอ้าว สวัสดีครับผม นี่ สวัสดีครับผม ทำไมพี่เขาไม่พูดอะไรเลยล่ะ สวัสดีครับ ผมกดไลค์ให้เขา บ๊ายบาย สวัสดีครับผม ไปติดตามผมด้วยนะในช่อง RUN ZEEDZAD นะผม ไม่ฟังเลย สวัสดีครับผม พี่รู้เปล่าว่าพี่เจอคนดังอ้าว สวัสดีครับผม พี่รู้ไหมว่าพี่เจอคนดังอ่ะ ไปติดตามผมด้วยนะอ้าว สวัสดีครับผมไปติดตามผมด้วยนะในช่อง RUN ZEEDZAD นะผม เดี๋ยวกดไลค์ให้ด้วย ติดตามด้วยนะ สวัสดีครับผม น้องรู้ป่ะ สวัสดีครับผม ไปติดตามด้วยนะครับในช่อง RUN ZEEDZAD นะผม ไม่เห็นหน้าเลยขอดูหน้าหน่อยครับผมอ่ะ สวัสดี น่าจะติดลิขสิทธิ์นะ สวัสดีครับผม คุณหลับแล้วเหรอ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องรันสิ ผม RUN ZEEDZAD นะผมไปติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ ตามด้วยนะ นะ สวัสดีครับผม คุณรู้เปล่าว่าคุณเจอคนดังอ่ะ เนี่ยผม RUN ZEEDZAD อันเนี้ยผู้ติดตามก็ ไม่รู้เท่าไหร่ นะ ไปติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย ดูหน้าหน่อย ให้ท่านผู้ชมดูหน้าหน่อย ดูหน้าหน่อยครับผม เนี่ยออกกล้องนะเนี่ย ดูหน้าหน่อย ดูหน้าหน่อย ท่านผู้ชมดูหน้าหน่อย เงียบเงียบ ส่งให้ บ๊ายบาย เจอกัน เมื่อชาติต้องการ เฮ้ยคนนี้ สวัสดีครับผม ทำไม นี่คนหรือเพดาน ไม้เหรอ อะไรวะ สวัสดีครับผม สวัสดี ซาร์อะ สวัสดีครับผม ผม RUN ZEEDZAD อะไร ไม่ สวัสดีครับผม พี่ทำอะไรครับเนี่ย พี่เครียดเหรอ นาซีซานนะเนี่ย ไม่สนใจไปแล้ว สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผม สวัสดีครับผม ผม RUN ZEEDZAD ครับผม สวัสดีครับ ผมรัน สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ครับผม รันครับผม ไปติดตามด้วยนะช่องรันฟีด ผมชื่อรันนะผม ชื่อจะเอาโอ้โห สวัสดีครับผม ผมชื่อรัน ช่องชื่อรันจะเอา สวัสดี อืม ไปแล้ว สวัสดีครับ อะไรวะ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ไม่ใจก็ พี่ชื่ออะไรครับผม ทำคลิปอยู่ พี่ออกกล้องนั้นเนี่ย ไปติดตามผมเออ สวัสดี อะไรก็ไม่รู้ โอ้ อะไรวะเนี่ย อะไรวะ ห่าวอะไรวะ คนไทยไม่ใช่เหรอ คนไทยไม่ ไปติดตามผมด้วยนะ ในช่อง RUN ZEEDZAD ครับผม อะไรครับ นายนายนายอะไรก็ไม่รู้ สวัสดีครับผม ไม่เห็นหน้าเลยนะอะไรนะ สวัสดีครับผม สวัสดี พี่ชื่ออะไรครับ ไม่เรียนครับ ไม่ได้เกียดครับผม เรียน อะไรครับผม ถามใหม่ อย่าเพิ่งอย่าจะจะอ้าว สวัสดีครับผม พี่ชื่ออะไรครับเนี่ย สวัสดีครับ เอ สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม ชื่ออะไรครับเนี่ย อ๋อ ชื่อเพดาน สวัสดีครับผม พี่ชื่ออะไรครับผม ไปกดติดตามผมด้วยนะในช่อง โอเคสำหรับคลิปนี้ ใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe ให้ผมด้วยนะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้า จุ๊บจุ๊บ